สวัสดีครับโค้งสุดท้ายจริง ๆ แล้วนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบท้องถิ่น หลายคนน่าจะกำลังเร่งอ่านหนังสือกันอยู่ โดยเฉพาะวิชากฎหมายอย่างรัฐธรรมนูญที่เนื้อหาเยอะมากๆ วันนี้เราจะมาสรุปเจาะลึกเฉพาะประเด็นสำคัญที่ออกสอบบ่อยๆ กันครับ รับรองว่าฟังจบแล้วเนี่ยจะมีความมั่นใจเดินเข้าห้องสอบมากขึ้นแน่นอนครับผม
เอาละครับคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ในรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยมีประเด็นไหนบ้างที่เราต้องรู้ต้องจำให้แม่นเพื่อจะพิชิตข้อสอบให้ได้ การทบทวนครั้งนี้ก็คือคำตอบเลยครับ เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า
จุดแรกเลยนะครับที่ต้องจำให้ขึ้นใจก็คือสถานะของรัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ พูดง่ายๆก็คือไม่มีกฎหมายกฎหรือข้อบังคับอะไรก็ตาม จะมาขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญได้เด็ดขาดเลยนะครับ ถ้ามีขึ้นมาเนี่ยบทบัญญัตินั้นจะไม่มีผลบังคับใช้ทันที หลักการพื้นฐานข้อนี้แหละครับที่มักจะถูกเอามาออกเป็นข้อสอบข้อแรก ๆ เลย
ต่อมาเป็นอีกคำที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือคำว่าอำนาจอธิปไตยครับผมอำนาจอธิปไตยเนี่ยก็คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ แล้วหัวใจของมันคืออะไร ก็คือคำถามที่ว่าอำนาจนี้เป็นของใครคำตอบตามรัฐธรรมนูญก็คือ เป็นของปวงชนชาวไทยทุกคนครับ และอำนาจของพวกเราปวงชนชาวไทยเนี่ยถูกใช้อย่างไร รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ครับว่า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขจะทรงใช้อำนาจอธิปไตยนั้นผ่าน สาม องค์กรหลักๆ ด้วยกันครับ คือ หนึ่ง. ฝ่ายนิติบัญญัติ หรือก็คือรัฐสภา ที่ทำหน้าที่ออกกฎหมาย สอง. ฝ่ายบริหาร หรือคณะรัฐมนตรีที่คอยบริหารประเทศ และ สาม. ฝ่ายตุลาการหรือศาลที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีความต่างๆ สาม ส่วนนี้แหละครับที่เป็นนกลไกหลักในการปกครองประเทศ
เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่ฝ่ายนิติบัญญัติกันก่อนเลย ในส่วนนี้เนี่ยมีตัวเลขที่สำคัญมากๆ และก็ออกสอบเป็นประจำเลยครับ ใครที่ยังจำสลับไปสลับมาอยู่ ต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ถึงความแตกต่างระหว่างสองสภา เริ่มที่สภาผู้แทนราษฎร หรือสสก่อนเลยนะฮะ มีทั้งหมด ห้าร้อย คน วาระการดำรงตำแหน่งคือ สี่ ปี อายุขั้นต่ำของผู้สมัครคือ ยี่สิบห้า ปี และแน่นอนว่ามาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง ทีนี้มาดูฝั่งวุฒิสภาหรือสวกันบ้าง มี สองร้อย คนครับ วาระจะยาวกว่า คือ ห้า ปี ส่วนอายุขั้นต่ำก็สูงกว่าเช่นกัน คือ สี่สิบ ปี และที่มาก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง คือมาจากการเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพต่างๆ ครับ จุดที่ข้อสอบชอบเอามาหลอกก็คือ เรื่องจำนวนคน วาระ และอายุนี่แหละครับ ต้องจำให้แม่นๆเลยนะ
มาทบทวนตัวเลขกันอีกทีครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสมีกี่คนนะครับ ใช่แล้ว ห้าร้อย คนครับผม ตัวเลขนี้คือจำนวนสสทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อรวมกัน และสมาชิกวุฒิสภาหรือสวล่ะครับ ปัจจุบันคือ สองร้อย คนนะครับ ย้ำว่า สองร้อย คน อย่าไปสับสนกับตัวเลข สองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนั้นเป็นบทเฉพาะกาลซึ่งสิ้นสุดไปแล้ว ปัจจุบันให้ยึดที่ สองร้อย คน ที่มาจากการเลือกกันเองของผู้ทรงคุณวุฒิในกลุ่มอาชีพต่างๆ ครับ ต่อกันที่วาระการทำงานของสสนะครับ สี่ ปีจำง่ายๆเลยครับ ก็คือจะสอดคล้องกับรอบการเลือกตั้งใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีทำให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสได้ตัดสินใจเลือกผู้แทนของตัวเองใหม่ทุกๆ สี่ ปี
ส่วนวาระของสวจะยาวกว่าครับ คือ ห้า ปี และมีข้อกำหนดที่สำคัญมากเลยก็คือ สามารถเป็นได้แค่วาระเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อให้เกิดการหมุนเวียน แล้วก็ป้องกันการผูกขาดอำนาจในวุฒิสภาครับผม
ยอดเยี่ยมเลยครับ พอเราเข้าใจเรื่องโครงสร้างสภาแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ แล้วก็สำคัญสำหรับข้อสอบสุดๆ นั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนั่นเองครับ ใครบ้างครับที่มีสิทธิ์ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ จริง ๆ แล้วมีเงื่อนไขหลักๆ แค่ สาม ข้อเท่านั้นเองครับ หนึ่ง เลยคือต้องมีสัญชาติไทย สอง คืออายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งพอดี และ สาม คือต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตเลือกตั้งนั้นๆ มาแล้วไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันครับ
ทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งที่ข้อสอบก็ออกบ่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือ บุคคลต้องห้าม หมายถึงใครบ้างที่ถึงแม้จะมีคุณสมบัติครบตามเมื่อกี้ แต่ก็ยังไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้
สำหรับเรื่องนี้มีเทคนิคช่วยจำเด็ดๆมาฝากเลยครับ ให้ท่องสั้นๆเลยว่า พระถอนขังบ้า แค่นี้เลย พระก็คือภิกษุ สามเณร นักพรตหรือนักบวช ถอนคือคนที่อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ขังคือผู้ที่ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาล และบ้าคือบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน ท่องคาถานี้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ รับรองว่าเจอข้อสอบแนวนี้เก็บแต้มได้สบายๆแน่นอน เอาล่ะครับ เรามาถึงส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดแล้วสำหรับว่าที่ข้าราชการท้องถิ่นทุกคน เราจะมาเชื่อมโยงหลักการทั้งหมดในรัฐธรรมนูญเข้ากับการทำงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยตรงกันเลยครับ มาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญนี่แหละครับที่ได้วางหลักการที่สำคัญที่สุดเอาไว้นั่นก็คือหลักการปกครองตนเอง ตามเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่น นี่คือเหตุผลและที่มาของการมีอยู่ของอบต เทศบาล อบจ ที่ทุกๆ คนกำลังจะเข้าไปทำงานนั่นเองครับ
แล้วหลักการปกครองตนเองที่ว่าเนี่ยมันสะท้อนออกมาเป็นอะไรได้บ้าง สรุปง่ายๆสี่ข้อหลักๆครับ หนึ่ง. สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น สอง. องค์กรท้องถิ่นมีหน้าที่หลักในการจัดทำบริการสาธารณะ เพื่อคนในพื้นที่ สาม. มีความเป็นอิสระในการบริหารจัดการของตัวเอง ทั้งเรื่องการบริหารทั่วไป การเงินการคลังและบุคลากร และ สี่ ซึ่งสำคัญมากเลยนะครับ คือประชาชนมีส่วนร่วมได้โดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าชื่อเพื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งการถอดถอนผู้บริหาร หรือสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ได้
เราได้ทบทวนทั้งตัวบทกฎหมาย ทั้งตัวเลขที่สำคัญสำคัญกันไปหมดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อก็คือ เมื่อเราเข้าใจหลักการเหล่านี้แล้วเนี่ยคำถามที่แท้จริงคือ การปกครองตนเองนี้จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชน ให้กับท้องถิ่นของเราได้อย่างไร นี่คือโจทย์ที่ท้าทาย และก็เป็นโอกาสที่รอทุกคนอยู่ในเส้นทางอาชีพข้าราชการท้องถิ่นครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับผม